คิดถึงสินค้าที่คุณชอบใช้ คิดถึงสินค้าที่คุณชอบใช้ และอินที่สุดมาหนึ่งตัว เริ่มจากหนึ่งตัวก่อน สมมติอ่าเหมือนผมอ่ะผมจะอินพวกโปรตีนมากนะครับ เพราะว่าผมอินไม่ใช่ต้องเรียกว่าเป็น meal replacement เนาะเป็นอาหารคลีน อาหารทดแทนมื้ออาหารผมอินมากเลย meal replacement เนี่ย เพราะว่าผมเป็นคนขี้เกียจกินข้าวนะครับเนาะเป็นอาหารทดแทนมื้ออาหารลองไป search ดูก็ได้อาหารทดแทนมื้ออาหารเนาะในไทยก็มีหลายแบรนด์นะครับเหมือนผมก็กินอยู่นะผมกินของ Nutrilite อยู่นะคืออินมาก กินมา สอง ปี สาม ปีแล้วกินมา สอง ปีกว่าแล้วขี้เกียจกินข้าวไงนะครับ คือผมไป search งานวิจัยอะไรด้วยนะ มีงานวิจัยอะไรเลยนะถึงกล้าซื้อนะครับอ่าเหมือนผมอินอินสินค้ามาก แล้วหา partner นะครับที่มีสินค้าที่คุณต้องการ ราคาและคุณภาพต้องสมเหตุสมผลและคุณต้องติดต่อไปคุยกับ partner นั้นๆ ว่าเขาเนี่ยรับทำ affiliate marketing หรือทำบางทีสินค้ามันดีนะ แต่เขาไม่รับคุณเป็น partner ก็มีนะบางอย่างเขาก็ไม่รับคุณเป็น partner นะ แต่ถ้าเกิดคือหัวข้อง่ายๆ คุณต้องหนึ่งมีสินค้าที่คุณใช้แล้วอินก่อน และสินค้านั้นเนี่ยต้องมี partner ที่เขารับทำ dropship ด้วยนะ โอเคไหม หรือคุณจะไป search dropship ก็ได้มีบริษัทไหนบ้าง แล้วคุณก็ไปสั่งสินค้ามาลองใช้ดูก่อน ได้เช่นเดียวกันนะครับเนาะฟังให้จบนะ ผมมีทีเด็ดให้ด้วยในตอนท้ายบอกเลยเด็ดสุดๆตอนท้ายนะครับ